Don't be so damn cool. Act the fool. Let's go cool, cool, jump, get loose. When in the party, everybody move, move.
ห้าทีไหวอยู่
ยังไงก็แตกเหลือแค่เกตเกตเหลือกี่อันอ่ะเหลือกี่หน่อเมื่อกี้
เฮ้ยเก็บแอดปั่นหน้าหน่อยดิ
เหลือสองมันมีการตรงนั้นอ่ะ
เอ็ดพังก็บ้านก็แตกแล้ว
ร่วงสอง
บีกำลังบีกำลังมาไอ้บีเอลกำลังมา
ว่าขอ
ปิดหน้าบ้านก่อนปิดหน้าบ้านเร็ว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  วับกลางวับกลาง
อีกที เด็ก โอ้ย
ผัดแลนบัค
ยู ยู เอ็มไหลเข้าไปแล้ว
ไปหนึ่งสองสามดัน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  เทียนอยู่ไหนเทียน
เดินอยู่เดินไม่ออก โดนแอปปั่นอยู่หน้าบ้าน
ดันชุดนี้แตก
ไปไปเทียนไปไปเทียนเดินเดินเดิน
เดินอยู่เดินอยู่
ดันออกหน้าเจ็ดสอง
เดินยากวะ
เอ้ย
กี่อยู่
ถ้าโซนแตกบอกยูเอ็นหันหลังไปกันเลย
มาดิ
ยูเอฟปิดหน้าบ้าน
จับไม่อยู่เนี่ยแล้ว
ไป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 
ไอ้กูบอกติดกลางดงนะ
ติดแล้วติดแล้วไปดิ
ตามหลังมาข้าผมก่อน
มี
เลนเจอร์
เดนรัว
อยู่ไอเทียนอยู่ไอเทียนอยู่
ยิงแล้วยิงแล้วนูแรนเจอร์ตายเดินเดินเดิน
ตามได้เข้าดิตุ้มตาม
จับหมดจับหมด
แล้วมีคนไปสวน
หมดแล้วเทียน
สวยสวยยิงหมดหมดยิงหมด
ดันทับไปดันทับไป
โทษเน้นหุ่น
ยูเอ็มปิดหน้าบ้านให้อยู่
ยิงหมด
ไปไปหมดแล้วหมดแล้วทับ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 
ไอ้เหี้ยติดแมงว่ะเนี่ย
จับแล้วจับแล้ว
เฮ้ยตัวเดียวปล่อยตัวเดียวปล่อยตัวเดียวปล่อย
เดินอยู่
เทียนเดินเทียนเดิน
เอาโซนไปเอาโซนไปทางโซนเร็วเร็วเร็ว
เฮ้ยตัวเดียวปล่อยได้ไหมครับตัวเดียวปล่อย
อย่า มัวค่าอย่ามัวค่าอย่ามัวค่า
มาแล้วมาแล้ว
ตอนนี้นัดเจ็ดสามมันอยู่ไหน
กี่มาแล้วนี่ไง
แรงมาแล้ว เดี๋ยวมันมาอยู่
กล่องแล้วทิ้งปล่อยไปเลยลูกกี่เดินกี่แล้ว
กี่ไม่
บอลบอลข้างในบอลโบแล้วไปไปไป
กี่แล้ว กี่อยู่กี่อยู่
หมดไอ้ซานหมด
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้น
มาขึ้นมามันหมดแล้วมันหมดแล้วมันหมด
เดินเดินเดินดิเดินก่อน
เดียวเอง
คนเก๋
กิโยกิโยกิโย
แตกมาขึ้นมาขึ้นมา
จับจับหุ่นหลังหุ่นหลังเคลียร์ด้วยหุ่นหลังหุ่นหลัง
ปิดท้องปิดท้องก่อน
ทงก่อนเลย
เดินได้เดินได้เดิน
ซอตายซอตายเดิน
ไปไปไปปิดธงปิดธงไปปิด
ธงพายุที่ธงไม่ต้อง
ไปปิด
ยืนข้างล่างทางขวา
พายุอยู่พายุอยู่
สามนะ
เดินตีหินตี
ยังไงก็แตกอย่าล้นอย่าล้น
อย่าให้มันเข้า
ตีหินไว้ไปตีหินแล้วนะไม่มีคนตี
บอสอยู่ข้างล่างบอสอยู่ข้างล่าง
ท้องนะท้อง
เมี่ยงเมี่ยงรถนิดหน่อย
ตีหินตีเราไม่ตีไอ้ไว้
เอ็งอยู่ไหน
เร็วสองนาทีรีบตีแล้วเฮ้ยมีโอ้ยมีหุ่นที่ที่หินนะระวังหน่อย
ไหนไหน
ปล่อยไปทิ้งไปเลย
มีหุ่นที่หินหน้าคิม
แลนแล้วแลนแล้วแลนแล้ว
เฮ้ยเอกกองหุ่นเอกจะกองหุ่นอย่าปล่อยเลยนะเอกจะกองนะเออกองแล้ว
ต่อย
ตมตามที
ไม่มันต้องต่อยไม่ปล่อยไว้เดี๋ยวมันระเบิดได้
อ่ะ
ต่อยหินสวยสวย
หาย
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ตีตี
คิมคิมไตกิ้งเทีย
เฮ้ยมันจะทะลักแล้วต้องกดเตะไม่มา
ไหว
ไม่ทะลักไม่ทะลักไม่ทะลักไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงดูแรง
สามหนึ่ง
กดสาม
หนึ่งสามหนึ่ง
กดทง